เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับภาคประชาชน ได้จัดประชุมผู้มีใบประกอบโรคศิลป์ด้านการแพทย์แผนไทยในจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อระดมความคิดเห็นและรับนโยบายของรัฐและแผนยุทธศาสตร์ของชาติ ในการส่งเสริมและพัฒนาการแพทย์แผนไทย และการแพทย์พื้นบ้านล้านนา ให้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรักษาสุขภาพของประชาชน เคียงคู่ขนานไปกับการแพทย์แผนปัจจุบัน ผลการประชุมสรุปได้ว่า ภาคประชาชนจะต้องมีการรวมตัวกันจัดตั้งเป็นสมาพันธ์ เพื่อเป็นองค์กรสำหรับขับเคลื่อนการแพทย์แผนไทย และการแพทย์พื้นบ้านล้านนา ให้เป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลายในหมู่ประชาชน วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จึงได้ก่อตั้งสมาพันธ์ขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยใช้ชื่อว่า สมาพันธ์การแพทย์แผนไทยล้านนา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้มีการดูแลป้องกันและรักษาสุขภาพร่างกายของประชาชน ด้วยภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์พื้นบ้านล้านนา อันเป็นประโยชน์แก่สาธารณชนทั่วไป เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมองค์ความรู้ ข้อมูล และให้บริการข่าวสารด้านการแพทย์แผนไทย และการแพทย์พื้นบ้านล้านนา ตลอดจนอนุรักษ์ คุ้มครอง ส่งเสริม วิจัย พัฒนา และเผยแพร่ให้เป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลายทั้งในหมู่ชาวไทยและชาวต่างประเทศ นโยบายและแผนงาน สร้างความเข้มแข็งให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อยกระดับมาตรฐานวิชาชีพ และสามารถนำองค์ความรู้และภูมิปัญญาไทยมาใช้ได้อย่างแท้จริง สร้างความร่วมมือระหว่างองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อพัฒนาคุณภาพของงานบริการ การเรียนการสอน การวิจัย ตลอดจนผลิตภัณฑ์สมุนไพรให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนเพื่อให้เกิดความไว้วางใจในการดูแล ป้องกัน และรักษาสุขภาพร่างกาย อันเป็นภูมิปัญญาของคนไทย สมาพันธ์การแพทย์แผนไทยล้านนาได้จัดกิจกรรมต่างๆดังนี้ วันที่ สอง ถึงวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ จัดงานภูมิปัญญาพญาหมอเมือง ณ คุ้มภูคำจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดงาน มหกรรมหมอพื้นบ้านนานาชาติ ณ เชียงใหม่ฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ต วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ และสมาคมส่งเสริมบริการสุขภาพจังหวัดเชียงใหม่ จัดงานล้านนาเฮลท์แฟร์ สองพันสิบเอ็ด ณ เชียงใหม่ฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ต วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร่วมกับกรมวิชาการเกษตรและอุทยานหลวงราชพฤกษ์ จัดนิทรรศการและกิจกรรมเผยแพร่ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและหมอพื้นบ้านล้านนา ณ อาคารบ้านหมอเมือง งานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดงานเปิดตัวโครงการชุมชนท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เที่ยวสุขี สี่ชุมชน และร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ สมาคมส่งเสริมบริการสุขภาพจังหวัดเชียงใหม่ จัดงานล้านนาเฮลท์แฟร์ สองพันสิบสอง ณ เชียงใหม่ฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ต
ออกไปเที่ยวกันไปไปก็ไปไปด้วยกันสักทีอยู่ในเมืองทำแต่งานควันก็ฟุ้งทั้งปีออกไปผ่อนคลายให้ร่างกายและจิตใจพอฟื้นดีมีธรรมชาติให้ความสุขเราอยู่ตรงนี้ เที่ยวสุขีที่ชุมชน
บริษัท บี Product Industry เป็นสมาชิกของสมาพันธ์แพทย์แผนไทย เป็นสาขาหนึ่งในธรรมชาติบำบัด หรือฝรั่งเขาเรียกว่า Holistic Medicine หรือว่าการที่จะใช้องค์ความรู้ที่เรามีมายาวนานให้พัฒนากว้างไกลเป็นที่ยอมรับแบบสากลและไปต่างประเทศ ปัจจุบันซึ่งสำคัญมากที่ประเทศไทยของเราจะเข้าสู่สังคม เอเชียนหรือเรียกว่า เอ อี ซี
ลำปางรักสมุนไพรเป็นสมาชิกสมาพันธ์การแพทย์แผนไทยล้านนา เป้าหมายในอนาคตเราก็เห็นว่าเรื่องของสมุนไพรเนี่ยเป็นภูมิปัญญา งานที่เราภูมิใจก็คืองานบริการแพทย์แผนไทย นอกจากนั้นก็จะมีร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เราให้ความรู้กับชุมชนนะมีอุทยานสมุนไพร เป็นพื้นที่ที่จะรวบรวมพันธุ์สมุนไพรกว่า ห้าร้อย ชนิด
มีโครงการที่จะขยายสาขาหรือแฟรนไชส์ไปต่างประเทศ ในขณะนี้ไปยังประเทศญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ อเมริกา แล้วก็อิตาลี และอีกหลายประเทศกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาอยู่ กำลังจะทำความตกลงระหว่างสมาคมของต่างประเทศ เพื่อให้ยอมรับหลักสูตรซึ่งกันและกัน ทั้งในนวดไทยและนวดต่างประเทศ
เกตเฮิร์บได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในฐานะสมาชิกของสมาพันธ์การแพทย์แผนไทยล้านนาต้องการให้คนไทยหรือผู้สนใจทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงโดยใช้วิถีธรรมชาติหลีกเลี่ยงการใช้เคมีซึ่งปัญหาเรื่องสุขภาพของคนมีความแตกต่างกันสมาพันธ์การแพทย์แผนไทยมีเกือบทุกศาสตร์ เกตเฮิร์บก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในฐานะสมาชิกค่ะ
ครับการที่ผมได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับสมาพันธ์การแพทย์แผนไทยล้านนานะครับ ก็ได้รับประโยชน์ที่ว่าได้รับข้อมูลด้านวิชาการเกี่ยวกับสมุนไพร ได้รับองค์ความรู้ต่างๆจากคณาจารย์ในสมาพันธ์ ก็อยากจะเชิญชวนให้ผู้สนใจนะครับเข้ามาร่วมกันพัฒนาการแพทย์แผนไทย แล้วก็รักษาภูมิปัญญาด้านสมุนไพรของคนไทยไว้
บริษัทสยามพาราไดซ์นะคะเป็นสมาชิกของสมาพันธ์การแพทย์แผนไทยล้านนานะคะแล้วก็ได้รับสิทธิสิทธิประโยชน์อย่างหลายด้านเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสมาพันธ์แล้วก็ทีมงานของสมาพันธ์นะคะที่ที่ให้ให้ความดูแลช่วยเหลือในหลายๆด้านก็เป็นเป็นประโยชน์มากนะคะในการในการขยายนะคะทางของตัวสมุนไพรน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ
เจ้าก็ศึกษา แพทย์แผนไทยก็มีเภสัชกรรม เวชกรรม ผดุงครรภ์ และก็นวดของเขามีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งก็คือเอา ความรู้หรือว่าภูมิปัญญาของชาวเขาข้าเจ้าเป็นสมาชิกสมาพันธ์การแพทย์แผนไทยล้านนานะคะมาสองปีแล้ว
สมุนไพรสปาของบริษัทจันทติสมุนไพรไทยจำกัด เป็นสมาชิกของสมาพันธ์การแพทย์แผนไทยล้านนา เรามีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตนเอง ซึ่งผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข และได้ส่งสินค้าได้เข้าคัดสรรโอท็อป
ภูมิใจและยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ส่งเสริมแนะนำให้กับลูกค้าทั้งเป็นคนไทยและต่างชาตินะคะ ให้รู้จักแพทย์แผนไทยล้านนา คอนเซปต์ของโรงแรมเราเน้นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของสปานะคะ หรือว่าอาหาร ในส่วนของสปาเนี่ยเราใช้วัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติเป็นสมุนไพร
โรงเรียนพัฒนาปัญญาไทย ประกอบกิจการเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทย และที่สำคัญที่สุด เรามีบริการในการรักษาโรคด้วยการแพทย์แผนไทย และยาสมุนไพรที่ใช้ในการดูแลสุขภาพแบบพึ่งตนเอง นโยบายเป้าหมายของโรงเรียนก็จะพัฒนาการแพทย์แผนไทยสู่สากล โดยมีสมาพันธ์เป็นผู้ให้การสนับสนุนและเผยแพร่ภูมิปัญญาการแพทย์ไทยและภูมิปัญญาพื้นบ้านสู่สากล
สำหรับสมาพันธ์การแพทย์แผนไทยล้านนาเนี่ยเราก็ก่อตั้งขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์หลักในเรื่องที่จะขับเคลื่อนการแพทย์แผนไทยและการแพทย์พื้นบ้านล้านนานะครับให้กลับมาเป็นที่ยอมรับและเป็นที่นิยมในหมู่ภาคประชาชนอย่างแพร่หลายทั้งในหมู่ชาวไทยและชาวต่างประเทศเพื่อรองรับการเปิดประชาคมเสรีอาเซียนอยากจะเชิญชวนให้มาสมัครเป็นสมาชิกของสมาพันธ์เพื่อเราจะได้ช่วยกันในการขับเคลื่อนการแพทย์แผนไทยและการแพทย์พื้นบ้าน